สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าวัดพระแก้วนะครับบรรยากาศหน้าวัดพระแก้วนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับมากันเยอะมากนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็เป็นสโมสรราชนาวีนะครับ ราชนาวีสโมสรนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นตลาดนะครับ ร้านค้าตลาดร้านค้าขายของนะครับ เดินตรงไปนี่ก็จะไปในไปท่าเรือท่าช้างนะครับ นะครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยนะครับ ด้านนี้ราชนาวีสโมสรนะครับ ด้านนี้ก็วัดพระแก้วนะครับวัดพระแก้วนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นะครับผมจะเดินไปที่ท่าเรือท่าช้างนะครับ เดินตรงไปนี่นะครับท่าเรือท่าช้าง ฝั่งนี้ก็เป็นพวกร้านค้านะครับร้านค้า คล้ายๆกับตลาดนะครับร้านค้าขายของนะครับ นะครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ เดินตรงไปทางนี้ก็เป็นท่าเรือท่าช้างนะครับเดินตรงไปเลยนะครับ นะครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้านะครับขายทุเรียน ขายสับปะรดนะครับ ลูกค้าคนเยอะข้างจะเยอะนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ท่าเรือท่าช้างนะครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดนะครับ มายืนถ่ายรูปกันนะครับที่ท่าเรือท่าช้าง นะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายผลไม้ขายหมวกขายของฝากนะครับเสื้อผ้าก็มีนะครับ เดินตรงไปโน้นก็เป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับ ไปวัดระฆังไป วังหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ลง เรือด่วนนะครับเรือด่วนเจ้าพระยาเรือ เจ้าพระยาตัวริดโบ๊ทนะครับไปได้หมดนะครับตรงนี้ครับ นะครับบรรยากาศในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ครับเรือข้ามฟากข้ามฟากไป วัดระฆังได้นะครับ สี่บาทห้าสิบนะครับ นะครับอันนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับ อยู่ท่าเรือที่เดียวกับท่าช้างแต่เป็นที่ข้ามฟาก ไปวัดระฆังไว้วังหลังนะครับ ตรงนี้เป็นเรือด่วน เรือด่วนเจ้าพระยา ไปปากเกร็ด ไปสาทรไปปากเกร็ดนะครับ ที่มองเห็นไปนั่นก็วัดระฆังนะครับวัดระฆังวันนี้ น้ำเจ้าพระยาเยอะหน่อยนะครับ น้ำเจ้าพระยาจะเยอะนะครับวันนี้ มีผักตบลอยมาด้วยนะครับ นะครับ เรือด่วนเจ้าพระยานะครับเรือด่วนเจ้าพระยาตรงส้มนะครับ ราคาสิบห้าบาทนะครับ ผู้โดยสารเยอะนะครับ ที่มองเห็นไปไกลนั่นก็โรงพยาบาลศรีราชนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ท่าวังหลังนะครับ นะครับ อันนั้นก็เป็นเรือแอร์นะครับเรือแอร์ เรือเรือโดยสารเหมือนกันนะครับแต่เป็นเรือแอร์นะครับ นะครับเรือด่วนเจ้าพระยานะครับไปแล้วนะครับ ตรงส้ม ไปถึงท่านนทบุรีนะครับ ปากเกร็ด นี่ก็เป็นเรือแอร์นะครับเมื่อก่อนสามสิบบาท เดี๋ยวนี้ไม่ทราบกี่บาทนะครับราคาน่าจะปรับขึ้นแล้ว นะครับผู้โดยสารรอขึ้นเรือเยอะนะครับ นะครับซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ ที่จะไป ปากเกร็ดสาทรเรือด่วนเจ้าพระยาเรือเจ้าพระยาตัวริดโบ๊ท ซื้อตรงนี้นะครับ อีกฝั่งนึงก็เป็นเรือข้ามฟากนะครับ ท่าช้างวังหลังท่าช้างวัดระฆังนะครับนี่ครับ ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ